โปรดงดโทษภัยนานาเคยผิดพลั้งไปด้วยกรรมอันใด ข้าขอขมาด้วยกายกรรมถ้อยคำวาจาจิตใจหยาบช้าผ่านมาอาจมีเอาไปมอบดอกขนายพ่อเออขนายพ่อ เออพ่อกะอ่าพวกไม้อ่าสวมไม้เดี๋ยวคุณพ่อพอดีสวมพ่อแม่เอาโหสิกรรมให้ลูกก่อนเด้อพ่อแม่เต้าเด้อ อโหสิกรรม อโหสิอปราทัง นิพพานังปรมังสุขัง สาธุสาธุ อนุโมทามิเอาพอของพวงมาลัยลักษณะบาริจับหัวหน้าเขาไปใกล้ เออเขาไปใกล้เขาไปใกล้เอา
เอาเอาไปขึ้นพอเอาขึ้นตัวเจ้าขึ้นเออจะว่าเจ้าโหสิกรรมสอนจับหัวสอน จับหัวสอน พอพอเราไปที่หลังเออแม่มาหมดเลยแม่ เอาไปเอา ให้แม่ก่อนพอก่อนเอาพอ
ลา สิริชัย นาคสิริชัยกมลาไสย อ่า มื้อนี้ มื้ออื่นที่จะบวชเป็นพระมื้อนี้เป็นนาคมื้ออื่นจะบวชเป็นพระบวชเข้าไปเป็นพระถือศีลกินเจ พระสงฆ์ถือศีลหลายกว่าญาติโยมญาติพ่อพ่อพ่อแม่ แล้วก็ ให้ นาคสิริชัยนี่ทำโตเป็นคนดี ให้เป็นคนงามความดีของญาติพี่น้องของพ่อของแม่ แล้วก็ ของญาติทุกๆคนร่วมบ้านร่วม
แม่แม่ยอมแม่รับแล้วแม่ขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้นเอา เอาจับจับสอนที่เขาจับหัวหน้าเออลูกนาคไว้เออได้ให้ตัว ให้ให้
ผู้เฒ่าได้บ้าน
เออเออเออบอกได้ไหมเนี่ยให้พ่อลูกหลานได้ได้ให้น้ำเนี่ยเออ ไปผู้ให้ง่าย
เราไปเลยแล้วแล้วบอกว่าเป็น แล้วบอกว่าเป็น
ข้าผมญาติพี่น้อง
ไปให้พ่อ
เด้อ
ให้ให้ผู้ให้ผู้ให้ผู้ไปผู้ผู้รับผู้รับสอนให้ผู้สอนเออ
ลูกยิง
ให้พ่อให้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแม่เบียร์พี่สุดท้ายสุดท้าย